เชื่อไหมครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยมีอุลตร้าแมนเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นี่คือความทรงจำอันเลือนลางของผม แต่มันเหมือนเป็นรากฐานที่แข็งแรงสุดๆ ที่ประกอบมาตั้งแต่วัยเยาว์จนมาเป็นผมในทุกวันนี้ครับ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุลตร้าแมนเนี่ยมีผลหลายๆอย่าง ในการกระทำของผมอย่างมาก ทั้งในเรื่องแนวคิดและการหยิบยืมบางสิ่งบางอย่าง มาต่อยอดเข้ากับงานที่ผมทำในทุกวันนี้นะครับ ในชีวิตประจำวัน หรือถ้าย้อนไปหน่อยเนี่ยสัก ห้าหก ปีที่แล้ว คุณอาจจะเคยเห็นอุลตร้าชัชชาติที่โลดแล่นเป็นไวรัลอยู่บน Facebook ก็เป็นได้นะครับ ใช่ครับ วิดีโอตัวนั้นเนี่ยเป็นผลงานที่ผมนั่งทำขึ้นมาตอนพักเที่ยงของการทำงานประจำ เพียงเพราะว่าผมได้ footage นะครับมาจากเพื่อนร่วมงาน แล้วท่านชัชชาติเนี่ยก็แสดงท่าทีท่าทางนะครับเหมือนอุลตร้าแมนพอดี ผมเลยอดคันมือไม่ได้ ขอเอาความรู้นะครับที่ร่ำเรียนมาเนี่ยมาทำให้ชัชชาติกลายเป็นอุลตร้าชัชชาติจริงๆเลยละกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่เกริ่นไปตอนแรกว่าไทยเราเนี่ยมีอุลตร้าแมนเป็นของตัวเอง ชื่อนั้นก็คืออุลตร้าแมนมิลเลนเนียมนะครับ หลายคนที่เป็นเด็กยุค เก้าสิบ หรือพ่อแม่คนไหนในยุคนั้นเนี่ยต้องเคยได้เห็นได้ยินหรือมีโอกาสพาลูกหลานนะครับไปดูแสดงโชว์แสงสีเสียงตระการตาที่ Impact เมืองทองธานีแน่นอนครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโฆษณาเนี่ยใหญ่โตมาก มีออกสื่อนู่นนี่ไปทั่ว คือตอนนั้นผมน่าจะยังเด็กมากๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ สิบ ขวบนะเห็นจะได้ แต่ก็จำความได้แล้วนะครับในตอนนั้นรู้เรื่องพอที่จะจำและรับรู้เรื่องราวของอุลตร้าแมนตัวนี้ได้ เป็นความโชคดีของผมมากที่ตอนนั้นเนี่ยผมขอมาม้าพกกล้องฟิล์มไปด้วยนะครับ เรียกว่าชอบถ่ายรูปตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ ตัวผมในตอนนั้นเนี่ยเลยได้มีโอกาสชักภาพนะครับ ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำเยอะแยะไปหมด จนผมมาค้นกล่องเก็บของไม่นานมานี้นะครับ ในวัย สามสิบเอ็ด ปี หรือ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เจอรูปภาพถ่ายพวกนี้นี่แหละครับ รู้สึกความทรงจำเนี่ยมันแลบเข้ามาในหัวเลยจริงๆ แม้จะจำทุกอย่างไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันสมจริงมากๆ มันมีอยู่จริง เป็นความฝันที่จับต้องได้ และอุลตร้าแมนมิลเลนเนียมเนี่ยก็เท่เอาเรื่องมากๆเลยจริงๆ แต่พอผมโตมานะครับ ก็พอจะรับรู้ปัญหานะครับ ดราม่าลิขสิทธิ์ต่างๆของเจ้าอุลตร้าแมนตัวนี้ได้เลย ผมเลยแบบว่าอ๋อมิน่าล่ะ ถึงไม่เคยเห็นอุลตร้าแมนตัวนี้อีกเลยหลังจากที่ Impact เมืองทองธานี พูดถึงโชว์ที่ Impact ในวันนั้นนะครับ ถ้าจะเล่าต่อแบบลงลึกอีกหน่อยเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานแสดงธรรมดานะครับ มันคือโปรเจกต์ใหญ่ของไชโย production ที่หวังจะปลุกจักรวาลอุลตร้าแมนขึ้นมาใหม่ ภายใต้ลิขสิทธิ์ของประเทศไทย ซึ่งเขาตั้งชื่อว่า Ultraman Millennium Live in Bangkok จัดขึ้นปี สองพันสี่ นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในเวลานั้นนั่นเองครับ งานโชว์นี่อลังการมากจริงๆครับ ทีมงานเนี่ยลงทุนจัดเต็ม ทั้งชุด costume นะครับอุลตร้าแมนที่ดีไซน์ออกแบบใหม่ทั้งหมด แสงสีเสียงเอฟเฟกต์ระเบิดกลางเวที ฉากต่อสู้แท้ๆเหมือนดูหนังอยู่ตรงหน้าเลย มีตัวละครใหม่ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน อย่างอุลตร้าแมนมิลเลนเนียม อุลตร้าแมนดาร์ก ทั้งหมดเนี่ยเป็น hero ที่ออกแบบโดยฝั่งไทยเองเลยนะครับ เบื้องหลังทีมงานตอนนั้นเนี่ย ผมว่านะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแหละ มีทั้งนักออกแบบทีมงานต่างๆนะครับ มาช่วยดูงานเทคนิค รวมถึงทีม stunt ที่ผมว่าก็ซ้อมคิวบู๊กันแบบเป๊ะมากๆเลยล่ะ เพื่อให้ทุกอย่างนะครับสดจริงบนเวที ผมจำได้เลยว่าช่วงไคลแม็กซ์เนี่ยมีฉากอุลตร้าแมนบินลงมาด้วยสลิงนะครับเหาะเข้าไปปะทะกับ monster ไคจูครับ แสงสีระเบิดเนี่ยสมจริงมาก คือเด็กในยุคนั้นเนี่ยมันเหมือนฝันเป็นจริงเลยครับ แต่เบื้องหลังความฝันตรงนั้นนะครับ มันก็มีเรื่องที่น่าเศร้าอยู่เหมือนกัน เพราะโปรเจกต์นี้เองนี่แหละที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทครั้งใหญ่นะครับ ระหว่างไทยและญี่ปุ่น ก็คือระหว่างไชโย production กับ tsuburaya production นะครับฝั่งญี่ปุ่น เจ้าของต้นฉบับอุลตร้าแมนดั้งเดิมที่เรารู้จักกันดี ทางไชโยเนี่ยอ้างว่าพวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ในการใช้ตัวละครอุลตร้าแมนนะครับจากเอกสารสัญญาที่ทำไว้กับโนบุรุ tsuburaya นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งระบุเนี่ยว่าไชโยสามารถใช้ตัวละครอุลตร้าแมนรุ่นแรกๆทีนี้พอ tsuburaya ได้ข่าวว่าไทยเรานะครับกำลังสร้างอุลตร้าแมนรุ่นใหม่แถมโชว์ระดับประเทศเลยด้วยเขาก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ย นี่มันเกินขอบเขตลิขสิทธิ์ที่ตกลงกันไว้หรือเปล่าสุดท้ายนะครับเรื่องก็เลยลุกลามเป็นคดีความระดับนานาชาติยืดเยื้อกันมานานหลายปีจนมีการฟ้องร้องกันในศาลของหลายประเทศทั้งในไทยญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาด้วยจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด นะครับเมื่อศาลที่อเมริกาเนี่ยตัดสินว่าเอกสารที่ไชโยถืออยู่นั้นไม่มีผลทางกฎหมายนะครับและประกาศให้ tsuburaya เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนแต่เพียงผู้เดียวพูดง่ายๆก็คือฝั่งไทยเราแพ้คดีครับและจากวันนั้นเป็นต้นมานะครับตัวละครอย่างอุลตร้าแมนมิลเลนเนียม อุลตร้าแมนดาร์ก และอีกมากมายนะครับ ก็ไม่สามารถนำมาใช้หรือต่อยอดได้อีกเลย แม้แต่ ดี วี ดี ของโชว์หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องก็กลายเป็นของสะสมใต้ดินที่ไม่มีการผลิตเพิ่มอีกแล้ว หายากมากๆเลยจริงๆ มันน่าเสียดายมากจริงๆเลยนะครับ เพราะต่อให้เราเนี่ยจะผิดเรื่องลิขสิทธิ์ตามคำตัดสินของศาล แต่ผมเองนะครับในฐานะคนดูที่เคยสัมผัสชิ้นงานสิ่งนั้นโดยตรงนะครับในวัยเด็กก็บอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำด้วยใจและคุณภาพจริงๆครับ การออกแบบตัวละครใหม่ไม่ใช่แค่ก๊อปอะไรมาวางเฉยๆ ไม่ฉูดฉาดไม่โดดเด่นจนเกินไป แต่ลงตัวนะครับ พร้อมกับตีความใหม่ให้เข้ากับอุลตร้าแมนในยุคสมัยนั้น และมีรากฐานความเป็นไทยแทรกอยู่ เพียงแต่ว่าพอเป็นเรื่องลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆไหมล่ะครับ สำหรับผมแล้วอุลตร้าแมนมิลเลนเนียมเนี่ยจะเป็นความจริงในความทรงจำผมเสมอไปครับ เด็กน้อยในวันนั้นเนี่ยได้โดนจุดประกายทางงานศิลป์ แสงสีเสียงไอเดียความเป็นไปได้ของชีวิต ที่หาข้อจำกัดไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณมาม่านะครับ ที่คอยตามใจ support ลูกคนนี้เสมอมา ไม่ได้เห็นเป็นเรื่องเด็กเล่นๆ เหมือนผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับ อุลตร้าแมนมิลเลนเนียมจึงเป็นเหมือนหนึ่งในจุดเล็กๆในชีวิตนะครับ เป็นกาวที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ และความทรงจำของผม ระหว่างแม่กับลูกและครอบครัวนะครับ ทุกๆของเล่น ม้วนวิดีโอเกี่ยวกับอุลตร้าแมน ไม่ว่าที่จะเคยซื้อที่เซ็นทรัลเมอรี่คิงนะครับ ถ้ากระโดดแปลงร่างจากเตียงลงมาบนพื้นห้องนอน ให้ป๊าป๊ามาม่าได้ดู การนั่งกรอม้วนเทปนะครับดูวนไปเรื่อยๆของอุลตร้าแมน การตื่นมาทุกเช้า ได้ดูอุลตร้าแมนทีก้านะครับฉายทางทีวีนะครับก่อนออกไปโรงเรียน ทุกอย่างเนี่ยมันมีผลมากจริงๆกับเด็กคนหนึ่ง ผมคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอุลตร้าแมนเนี่ยคือหนึ่งในเสาหลักที่เข้มแข็งในอุปนิสัยของผมเลยจริงๆ ในความหวังลึกๆของผมแล้ว ผมก็อยากให้ทางไทยกับทาง tsuburaya เนี่ยได้เคลียร์ปมข้อขัดแย้งกันนะครับ ถึงแม้ทางฝั่งของเราจะกระทำการละเมิดไปก็ตาม ตามการตัดสินของศาลนะครับ แต่ดูจากเนื้องานแล้วมันถือเป็นงานคุณภาพเรื่องหนึ่งเลยจริงๆครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ล่ะครับ เคยได้รู้จักหรือเคยไปดูงานโชว์อุลตร้าแมนมิลเลนเนียมที่ Impact กันบ้างไหม บางทีนะครับ เราเคยอาจจะเดินผ่านกันก็เป็นได้ครับ มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ